กระแสตอนนี้รุนแรงมากๆว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะเป็นฝ่ายได้ครอบครองสุดยอดนักเตะอย่างลีโอเนล Messi ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับคุณคิดว่าทีมดังจากกรุงปารีสจะได้อะไรจากมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในร่างมนุษย์ของคนนี้กันบ้างวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเราจะเอามาเล่าให้ฟังกันหมดเลยครับตลอดระยะเวลา 17 ปีกับบาร์ซ่านะครับผมจำนวนการลงสนามของ Messi มีทั้งหมด 778 เกมยิงไปทั้งหมด 672 ประตูกับอีก 305 แอสซิสต์บวกกับ 34 ถ้วยแชมป์มีอะไรที่เราต้องสาธยายถึงปีศาจตนนี้ที่ชื่อว่าลีโอเนล Messi อีกหรือเปล่าเอาง่ายๆเลยครับคุณสามารถหวังผลกับ Messi ได้ในทุกๆด้านพี่แกมีค่าเฉลี่ยการพังประตูอยู่ที่ 40-50 ลูกต่อปีการสร้างสรรค์เกมก็แทบจะเป็นอันดับหนึ่งแทบทุกปีบอกเลยว่าการมีผู้ชายคนนี้อยู่ในสนามนะครับมันสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้เราเชื่อว่าคุณเองก็ทราบดีถึงเรื่องนี้มาแล้วโดยความที่ลีโอเนล Messi นะครับได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดเป็น number one ของโลกลูกหนังยุคปัจจุบันถ้าจะถามว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะได้อะไรจากลีโอเนล Messi คำตอบคือปารีสแซงต์แชร์แมงจะกลายเป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลกทันทีลองคิดภาพสามประสานในฝันสิครับลีโอเนล Messi เนย์ม่าร์ หลุยส์ ซัวเรสเคยจับมือกันสถาปนาทำให้ MSN เป็น3ทหารเสือที่อันตรายที่สุดในโลกมาแล้วกับสถิติการระเบิดสกอร์ที่ถล่มทลายทะลุ 120 ประตูพวกเขาทั้ง 3 คนมีส่วนร่วมกับประตูที่บาร์ซ่าทำได้ทั้งปีกว่า 70-80% พร้อมกับเถลิงบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อปี 2015 การย้ายมาปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าเกิดขึ้นจริงคู่หูคู่ซี้อย่างลีโอเนล Messi นะครับก็จะได้ผนึกกำลังกับเนย์ม่าร์อีกครั้งซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่แฟนบอลใฝ่ฝันไหนจะมีเด็กนรกอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้อีกคนที่เป็นอาวุธไม้ตายขอบอกเลยว่าแต่ละคนแม่งโหดๆทั้งนั้นตอนนี้ก็เหมือนว่าปารีสแม่งมาจากลีกอีกกาแล็กซี่หนึ่งบางทีเราอาจจะได้เห็นขุมกำลัง3แนวรุกที่น่ากลัวที่สุดในกาแล็กซี่นี้ก็เป็นได้จะเป็น3ประสาน M&M หรือ M2N อะไรก็ตามเดี๋ยวมีคนตั้งให้แน่ๆซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าสูตรสำเร็จของระบบแผนการเล่นที่โปเซติโน่นะครับผมตั้งใจจะยนโฉมลูกทีมปารีสแซงต์แชร์แมงจะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่จะเป็น 4-2-3-1 4-3-3 หรือ 4-3-1-2 จะหลัง 3 หรือหลัง 4 ก็แล้วแต่ครับถ้าพูดถึงบทบาทของ Messi ก็คงต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะจัดแผนไหนอย่างไร Messi จะเป็นศูนย์กลางของทีมอย่างไม่ต้องสงสัยหลังๆบทบาทของ Messi นะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางการเป็นตัวอิสระเคลื่อนที่ไปทั่วสนามเพราะบอลส่วนใหญ่เพื่อนๆมักจะฝากไว้ที่พี่แกและก็ปล่อยให้โชว์ทักษะพรสวรรค์ลากจี้เลื้อยทะลวงแหกวางขาสตูเพื่อจะลากไปยิงหรือไม่ก็ดึงตัวประกบและคอยจ่ายบอลทำทางให้เพื่อนๆดังนั้นนะครับแผน 4-3-1-2 ที่ยืนอยู่ข้างหลังกองหลัง2คนรวมไปถึง 4-2-3-1 ดูแล้วน่าจะ work สุดเพราะว่าริมเส้นของทางปารีสก็จัดว่ามีแต่ตัวจี๊ดๆอยู่หลายคนนะครับอย่างไรทุกคนจะได้ผลประโยชน์และงัดศักยภาพออกมาอย่างได้ดีที่สุดแน่ๆซึ่งถ้าพี่พอสนะครับจะจับไปยืนกองหน้าตัวเป้ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่การเคลื่อนที่น่าจะเป็นแบบ false nine ที่ไม่มีหน้าเป้าคอยลงมาล้วงและเชื่อมเกมกับเพื่อนๆแม้ว่ารูปร่างจะเล็กแรงประทะน้อยแต่ด้วยทักษะและความคล่องตัวระดับเทพนะครับเรื่องการฉีกหนีตัวประกบอาการเอาตัวรอดสถานการณ์ที่โดนรุมล้อมรุมหลัง ลีโอเนล Messi สามารถเปลี่ยนวิกฤตตรงนั้นเป็นโอกาสได้ดี ส่วนจะแต่งจังหวะให้เพื่อนๆหรือแต่งให้ตัวเองก็ทำได้ตามใจชอบพูดง่ายๆเลยครับคือพี่แกอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่บอสเลยจัดมาได้เลยจ้า ซึ่งก็แน่นอนว่าปารีสแซงต์แชร์แมงแหละครับได้ชื่อเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของฝรั่งเศสและก็เป็นตัวท็อปบนสังเวียนยุโรปแต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีในทุกๆนัดซึ่งนี่คือธรรมชาติของเกมฟุตบอลสิ่งสำคัญของประเด็นนี้นะครับมันอยู่ตรงที่การมีผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างหรือสามารถตัดสินเกมได้ยามที่ทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังหรือเป็นรองยิ่งทีมของคุณนะครับเป็นผู้เล่น type นี้อยู่มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้เปรียบและสามารถพลิกตามสถานการณ์ต่างๆกลับมาได้โดยตอนนี้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะครับมีผู้เล่นประเภทนี้อยู่ 2-3 คนหลักๆก็จะเป็นเนย์ม่าร์และเอ็มบัปเป้ดังนั้นนะครับการได้ตัว Messi ไปมันน่าจะเสริมประโยชน์และศักยภาพในด้านนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนล่ะครับคนที่รักและก็ชื่นชอบในตัว Messi มันไม่ได้มีแค่เฉพาะแฟนบาร์ซ่าเท่านั้นแต่ยังเหมารวมไปถึงแฟนบอลทั่วทั้งโลกที่ปฏิญาณตนชัดเจนว่าฉันรัก Messi ดังนั้นก็เท่ากับว่านอกจากประโยชน์ที่ Messi จะสร้างให้กับปารีสแล้วมันไม่อยู่แค่ในสนามเท่านั้นครับด้านนอกสนามพี่แกก็สามารถสร้าง impact ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรปารีสได้จากเรื่องของภาพลักษณ์ character และความ popular ตลอดจนการได้ชื่อเป็นแข้งอันดับหนึ่งของโลกโดยเฉพาะในเรื่องการหารายได้และกำไรให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อหรือการดึงดูดเหล่า partner และสปอนเซอร์ต่างๆนานาซึ่งมันก็มีรายงานออกมานะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมสัญญาให้กับ Messi 2+1 พร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาล 40 ล้านยูโรต่อปีบอกเลยว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ปารีสทุ่มลงไปนั้นกับสิ่งที่จะได้ตอบแทนกลับมาขอบอกเลยว่ามีแต่ได้กับได้ทั้งนั้นแหละครับและจากความผิดหวังในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา 2 ปีก่อนปารีสแซงต์แชร์แมงแสดงเห็นอยู่ตลอดว่าพวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าอย่างไรชีวิตนี้จะต้องได้สัมผัสกับถ้วยนี้สักครั้งการได้ไวนันดุมฮาคิมี่ดอนนารุม่ารวมไปถึงรามอสทำให้ปารีสตอนนี้กลายเป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆพร้อมกับสร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งทีมอื่นๆทั่วยุโรปทั้งเรื่องของการตลาดและเรื่องของการลุ้นความสำเร็จแน่นอนว่าเรื่องของความสำเร็จเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนปรารถนาจะได้สัมผัสเช่นเดียวกับลีโอเนล Messi ตอนนี้เชื่อได้เลยนะครับว่าทางปารีสและแฟนบอลเองก็คงมองการไกลไปถึงวันที่ได้ชูถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า Messi มาอยู่ที่ปารีสชื่อของปารีสแซงต์แชร์แมงจะก้าวขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งบนหน้าบอลรับพนันของต่างประเทศแน่นอนว่าจะคว้าถ้วยยูโรปได้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ